มาแล้วผม
นี่
อ่ะตอนนี้ทีมงานเราก็มาครบทีมนะมาเถียงกันต่อนะท่าน
เกือบได้ดูดน้ำ เอ้ยอยู่มัน
ยังจะบ่ใช่ชิวอันมาว่ายังชิวจังว่าก็มา
เออ มาถึงก็เถียงกันเรื่องรถดับเพลิง
ประธานแต๋วเด้
นะสรุปรถรถมันมีน้ำอยู่หรือบ่มีน้ำ
บ่มีบ่มี
เอาจะว่ามีอยู่บ่
บ่บ่
มันก็สิมีตัวมันมันมัน
บ่มีดอก
มันบุยน้ำแล่นไปหาสิแตกหยัง
อัน
เอา
มันสิพ้นได้บ่วันนี้
บ่มีน้ำมันสิได้ไปหาที่แตกเจ้าอยู่ไสน้ำบัดนี้
บ่มันแล่นไปเอาอยู่บางแสนนี่ดิ
อืม
มันแขนอยู่ไสมันแล่นหมดพุ่นว่ะ
เดี๋ยวคือฮู้
บ่ฮู้จังแน่เบิ่ง
เออเอาบันนี้เถียงกัน
โอ้โหมือนี่เขาทันสมัยแล้วเขาเตรียมน้ำไว้พร้อมเรียบร้อย
บ่มีไผยอมไผ
เขาเตรียม
เลย
อืม
เตือนทุกเตือนนั่นแหละเป็ด
เนี่ย
สรุป
ก็บ่ได้เนาะ
สรุปมีหรือบ่มีน้ำบัดนี้
บ่มีบ่มี
อ้าวบ่มีแต่หนูว่ามีบ่มี
อืม
มีมีมี
บ่มี
มี
มี
โอ้ยเขาข้างคนนี้แม่เว้ย
ไง เอาตอนนี้กำลังเถียงกันเรื่องมีไฟไหม้บ้านคนนะท่านแล้วมีรถดับเพลิงวิ่งผ่านถนนใหญ่ไป
บ้านนี้ละไม่
สังอ่า
ไม่ใหม่นั่นน่ะ
ไฟไหม้อยู่บ้านนิรมัย
อืม
เออแล้วทีนี้อันตาซักบอกว่าโอ้เพิ่นไปคือสิมีน้ำอยู่รถดับเพลิงอยู่ดอก เออตาเป็ดบอกบ่มีเขาแลนไปซื้อๆแลนไปตัวเปล่า
บ่มีบ่มี ไปแต่รถซื่อๆน่ะ
เออเขา
แล่นไปเพื่อที่ดูดน้ำหมดแล้วเฮือนนะ
เออ มันก็ใหม่ที่บูทั้งที่บ่ต้องเอาวอไปซั่นปล่อย
โอ้ยไฟไหม้จนหมดเลยละ
เออ
มันใหม่บ่ทันกันปานนั้นน่ะ
เขาดูดเขาดูดน้ำ
เขาดูดเอาในโอ่งเนาะ
เออดูน้ำที่แล้วแล้ว
เพื่อไปฮอดโอ่งเอาโอ่งมาเด้อแต่เฮือนแต่ละหลังได้สิไปดูดเอา
เออ แล้วแหละ
มันได้หัวยังสยุอ่ะเลยเรื่องรถ
อ่ะทีมงานเราก็เกือบมาครบแล้วนะเดี๋ยวสัมภาษณ์ ตาสากก่อน ได้ข่าวว่ามีการป้อน
ปลาตั้งกู
ปลาต้องโกกันเกิดขึ้น แมนอยู่บ่
กลับมาดำ
ไปจับกินในปากมันซื้อจับไปซื้อ
นี่
อ่า สั่งเป็ดรายงานแล้ว
เออพูดไป
ตาเป็ดตาเป็ดบอกว่าเจ้ากับ อันมาดามนะอันป้อนปลาต้องโกกัน
โหมันก็เห็นนะเนาะพญาหนูก็อยู่นั่น
อยากอยู่อยากอยู่สองต่อสองมาดามมา
เออ
แล้วอัน
ฮะ
ไล่ไล่ตาเป็ดเมื่อบ่
บ่
อืม
บ่มีหรอก
พ้นเลยปะนี่ตอนนี้
ฮะ ยังยังยัง
บ่พอคนพอคน
เอาเอาไปเอาไปเชื่อมใส่พุ่นก่อน
เดี๋ยวจะมีคนหนึ่งคน
เออ แม่นบ่มาดามไปหาแต่เศร้าบ่
โอ้ยแต่เศร้าล้างถ้วยให้พร้อม
โอ้โหเศร้าสวยสวย
ปัดโท ล่างเขาถ้วยให้
เออ
สวยแล้ว
ล้างถ้วยข้อแค่ข้อแค่จะไปเบิ่งผู้ซอง
ประมาณ
บ่
เบิ่งผู้มาดามตัวนี่วะ
ประมาณ
เออมามาดามไปล้างถ้วยให้บ่
เออ
เออแปดแปดโมงเลยละ
โหเรา
โห มาดามไปล้างถ้วยให้ตาซัก ซักผ้าให้น้ำบ่ฮะ
เรายังว่ามีผ้าให้ซักอยู่บ่
เอาว่าบ่ได้ทัก
โอ้
ให้จักบาทค่าลอยนึงหรือเพิ่นว่าค่าล้างถ้วย
เออ มาดามบุกไปถึงบ้านเพิ่นบุกเอาแนวกินไปให้บ่
เออ
กินก็ก็มีอยู่กัน
เอานมแน่
อ๋อเพิ่นบำรุงนม
เอานมแน่แล้วขนมแน่
ปลาต้องโกขนม
ไอ้พวกยายหนูเนี่ยให้เป็ดเนี่ย
บ่ได้กินได้
บ่ได้กินขนมมันดิ
บ่
บ่ได้กินขนม
นมมันมึงอ่ะนะพวกยายหนูกินขนม
นมมันเดียวนึง
โอ้
เออว่าบ่ได้กินนมคุณว่ะบ้าแล้วมึง
มีขนมมันนึง
ผมเลยแม่
เอาสรุปจังได
เอานมไปบำรุงตาซักขนาดเลยป้าดาม
โอ้มาดามเอาขนมนมเนยไปบำรุงตาศัก
เออ
ส่วนสองคนก็ไปเป็นก้างขวางคอ
ไปนั่งเบิ่งเนาะ
บ่ได้เป็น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 อะไรกัน
เพื่อน
ฮะ
ไปเล่นไปเพื่อน
ไปเล่นนั่นซื้อ
อันนี้บอกขนมมาดามบ่ดีวะ
เออ
ขนมมาดามเลย
โอ้ร้อยเอาขนมมาดามมากิน
เนี่ยก็ร้อยขนม
โอ
ขนมมาดามมาให้เล้ยนะ
มาดามนี่
แบ่งให้ตาซักน้ำแหละ
บ่บ่บ่
<laughs>
อิ่มแล้ว
อันตาตาซักอิ่มแล้วโอ้อิ่มอกอิ่มใจ
ตาซักอิ่มอกอิ่มใจแล้ว
เรื่องกินเขาเลยแล้ว
เออ
มาดามให้จังเสียละป้อน
นั่นน่ะนั่นน่ะมีใส่ไฟนิดหน่อยอ่
ไปไปกันให้จับคือ
นั่นน่ะ
น่าโอ้โหน่าเนาะ บอกว่าป้อนรถจะจับบ่
เออ
เฮ้ยคือขนาด หูเงินพวกเด็บหูโอ้ยบ่แม่นดอกเนี่ยเงินเด็บหู
ได้เงินอยู่นี่
หั่นน่ะ
มันเป็นเงินแน่
อีหยัง
เหรียญ
มานี่มาก่ออุ้ยทื่นหัว
ไปทางไหนละหัวหน้าสิยัว
นึกว่าสิละ
เอา
อันนี้หัวหน้าซัก
มาครบทีมแล้วก็เริ่มสิมีเสียงเถียงกัน พี่น้องเอ้ย เอาเอาตู้เชื่อมเฮาออกมาเสียบเสียบปลั๊กพุ่นไปนี่พี่เลย ก็เดี๋ยวเอาไปวัดก่อน
ต้องนะ
เสื้อ
เอาเอาเล็กตัวนี้มาไปงัดใส่มันดูเอาไปขีดวัดตัดให้มันพอดีมึงดู
มาตักอีกละ
อืม
เยอดบ้านเราบอกว่าเฮ็ดนะ
บาเฮ็ดไปเราได้เข้าป่าแล้วได้
ว้าย
นี่เพิ่นเข้าป่าอยู่นี่
ก็เข้าป่าแล้ว
นี่เข้าป่าข้างหลังนี่มองมองปีหลายๆดิ
ตัวตัวผีมันเป็นบ้า
เราคนบ่อยากผีเนาะ คือเจ๊ว่าด่ามันก็บ่บ่อยากด้วยกันผีอะ
โอ้ย
ยาวนะ
ตัดเอาอยู่ด้วยนี่
เดี๋ยวเราวัดทุกมึง
อืม
ตัดออก ไม่ตัดล่ะ
บุหลงบุหลง
อย่าตัด
อืม
อย่าเจียวจังหน่อย
เออ
เอาสั่งให้ตัวต่อเอาเองนั่นนี่เด้ เนี่ย มันหลุดออกจากกันอันเสื่อมนี่นะ
แล้วก็ตีมันด้วย
ตัดออกจังหน่อย
ตัดตีมันจะหน่อยเนาะ
อืม
ชื่อมาดามหัวหน้า
เด็ก เจ๊มาดำ
ว่าถึงนี่ตัวนี้เนาะตัวนี้
อืม
มีแต่ตัวขาดน้อยเดียวนี่
อืม นี่ละ นี่เนาะ
สูงสูงกับเจียงเจียงจังน้อยเจียงลงเลย
เอาจังสันเลยแหละ บ่ ตัดออกบักลายนึงเนาะ
มันครึ่งเทียนนี่แหละ ได้อยู่ตรงไหน
อืม
เจียงลงก็ได้เจียงขามันก็ได้
ตัวนี้ตัวนี้ก็ขาดตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ตัวนี้ยังขาดลายกว่าตัวนี้
ตัดอยู่ ขาด เนาะ
ขาดแล้วนี่
เอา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 นั่นไปซอยมันออก มาเอามานี่
เอาไปซอยตีนมันไปนู้นไป
ซอยตีนมันออก
อันนี้อันเอาไว้นี่เด้ออันลวดนี่มันย่ำเก็บตอนแรกมันจัง
รถผู้ใดว่าสตุบ่
เออตัวทุ